เด็ดการเมืองและเลือกตั้งไทยในวันนี้เสนอคำว่าประชานิยมซ้ายอีกครั้ง และประชานิยมซ้ายกับประชานิยมขวามันแตกต่างกันยังไงล่ะใช่ไหมในเมื่อมันมีซ้ายและขวา แต่ประชานิยมขวาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราพูดกันก็คือเขาไม่ค่อยแคร์วิธีการที่จะได้รับความนิยมมา ซึ่งส่วนมากเขาก็จะพูดถึงเรื่องชาติ เป็นการสร้างศัตรูว่าใครรักชาติใครไม่รักชาติ และก็จะเอาตรงจุดนี้แหละมาสร้างเป็นความนิยมและความต้องการของประชาชน แต่ว่าฝ่ายซ้ายเนี่ยเขาก็มี แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้สร้างความนิยมในรูปแบบนั้น เขาสร้างความนิยมผ่านความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่โดยรวม โดยการที่บอกว่าประชาชนนั้นต้องการอะไร และตัวเขาเนี่ยจะเป็นตัวแทน ที่จะรวบรวมความนิยมเหล่านั้น และนำไปทำให้มันประสบความสำเร็จให้ได้ ซึ่ง ประชานิยมฝ่ายซ้ายเนี่ยนะเขาก็จะบอกว่าเขาจะทำให้การเมืองเนี่ยมันกลับมามีความเป็นการเมืองอีกครั้ง ศัตรูของเขาจึงไม่ใช่ศัตรูที่ต้องมาฆ่ากันห้ำหั่นให้ตายกันไปข้างหนึ่ง แต่ศัตรูของเขาคือศัตรูที่แข่งกันในเกม แข่งกันในสนาม เพราะที่แข่งกันเสร็จแล้วชนะหรือแพ้ ก็ ถอดเสื้อ และก็จับมือกัน ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นประชานิยมซ้ายหรือประชานิยมขวา มันก็ล้วนแล้วแต่คือประชานิยมทั้งสิ้น แต่สิ่งที่มันแตกต่างกัน มันคือวิธีการ